สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม ถ่ายทอดสดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาคู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดนะครับเป็นการผู้ร่างทางด้านประเสริฐชัยชห้าพยัคฆ์พบกับทางด้านสิงห์ชุมพลรถสวยจ่าเจตพบกันเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ คู่ที่สองนะครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุรอบรองชนะเลิศครับ เป็นการผู้ร่างทางด้านชาพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซค์พบกับทางด้านสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์คู่ที่สามการสดเป็นคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านฉลามขาว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์พบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านมงคลชัยสอบุญมีฤทธิ์พบกับทางด้านเพชรกรเกตเตอร์ยิมพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการรุ้นกีฬามวยนะครับผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้นะครับต้องพักยกสองสี่เท่านั้น สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมนะครับสมาชิกช่วยกดไลค์กดแชร์นะสมาชิกช่วยกดไลค์และกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะคู่หนึ่งการสดนะเป็นการพบร่างทางด้านประเสริฐชัยชห้าพยัคฆ์พบกับทางด้านสิงห์ชน สิงห์ชุมพลนับรถสวยจ่าเจตพบกับเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ครับ ตามโปรแกรมเดิมเนี่ยคู่นี้จะเป็นการพบระหว่างทางด้านยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนนะพบกับทางด้านแสนเพชรสอราชภูมินะครับทางทีมงานผู้จัดเนี่ยยกคู่นี้ออกไปนะครับแล้วก็นำคู่ประเสริฐชัยกับสิงห์ชุมพลมาชกแทนนะครับนักชกด้านฝ่ายแดงประเสริฐชัยชห้าพยัคฆ์ถึงด้านประเสริฐชัย ปอปกิจยิมอายุสิบห้าปีนักชกมาจากจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ทางด้านประเสริฐชัยนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับอาวุธออกได้หลากหลายคล่องแคล่วจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเข่าในล็อกรัดมัดตีแข็งแรงพอใช้ได้นะครับ สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสามด้านทัพไทยยุทธการมวยไทยที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง แล้วก็ไฟล่าสุดนับชนะน็อกยกสองด้านยอดไอคิวแสงทองคาแก๊สที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนับ สิงห์ชุมพลรถสวยจ่าเจหรือด้านแดนพิฆาตเจน พลเซนจูรี่นะครับอายุ สิบหก ปีนักชกมาจากจังหวัดสุรินทร์สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยนออนุวัฒน์ยิมทางด้านสิงห์ชุมพลนะเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีนะครับเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรง สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านทานศิลาเพชรภูผาที่เวทีมวยนาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนับมาแพ้คะแนนทางด้านมนพการสิทธิเพชรรูกันที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านนักชกฝ่ายแดงนะประเสริฐชัยชอห้าพยัคฆ์นับนักชกรุ่นน้องฟอร์มการชกเนี่ยสดมากนะชนะติดต่อมาสี่ไฟรวดครับประเภทมวยฝีมือครับนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายคล่องแคล่วแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยกระดูกมวยเนี่ยดูว่าเป็นรองคู่ชกนะครับไฟเนี่ยถือว่าเป็นการขึ้นชั้นวัดชั้นกับนักชกรุ่นพี่นะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินสิงห์ชุมพลรถสวยจ้าเจตนักชกรุ่นพี่นะครับชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยกระดูกมวยเนี่ยดูดีฝ่าอายุมวยมากกันอายุจริงมากกันสองปีนะครับประเภทมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเหมือนกันนะครับ สรุปการวิจารณ์คู่ที่หนึ่งการสดมวยคู่นี้ผมดูว่ารูปเกมการชกในยกต้นๆเนี่ยทั้งคู่เนี่ยประเภทมวยจังหวะฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่ครับน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกแข้งกันสนุกนะครับระหว่างทางด้านแข้งซ้ายและแข้งขวานะครับเกมการชกในยกต้นเนี่ยน่าจะเบียดกันเลยนะครับแต่เกมระยะยาวบทเบียดกันไปแล้วเนี่ยผมมองดูไปทางด้านสิงห์ชุมพลรถสวยจ่าเจตดูว่าเข่าในนะครับจะแข็งแรงกว่า ลูกจับลูกแทงดันแทงขวางแทงเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านะประสบการณ์เวทีการแก้เกมเฉพาะหน้าเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับจะเอาชนะนักชกรุ่นน้องด้านประเสริฐชัยชอห้าพยัคฆ์ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองการสดเนี่ยไปลองคู่เอกเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับเป็นการพบร่างทางด้านชาติพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซค์พบกับทางด้านสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีพบกับน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับชาติพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซค์หรือด้านชาติพยัคฆ์ชอชนะชัยอายุสิบเจ็ดปีนักชกมาจากจังหวัดพัทลุงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยรานาวอเตอร์ไซค์จังหวัดพัทลุง ทางด้านชาติพยัคฆ์นะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวนะตรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายนะเตะต่อยหนักแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกออกรุนแรงแข้งหน้าซ้ายเนี่ยออกได้แม่นออกได้แรงนะเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงหัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสี่ด้านขุนไกรสอวังเสือที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนับชนะน็อกยกที่ห้าด้านสั่งรบทอไกเนตที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองครับสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีหรือชื่อเก่าคือเพชรเมืองปานบำรุงสิทธิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีนักชกมาจากจังหวัดลำปางสูง หนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอนนพเก้าจังหวัดลำปางทางด้านสิงห์มณีนะเป็นมวยถนัดขวานะครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแลกกล้าสวนนะครับอาวุธออกที่หลากหลายหนักแรงนะเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแลกกล้าฟันเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตใจเนี่ยมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสองด้านขุนศึกเอิร์ธอฝันเมืองที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนับชนะคะแนนทางด้านกิตมณีส่วนจ้าคาเฟ่ที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนับชาติพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซด์นักชกรุ่นน้องนับฟอร์มการชกช่วงนี้สดมากนับสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมนับฟอร์มการชกเนี่ยชนะติดต่อมาเจ็ดไฟต์รวดครับอยู่ในช่วงฟอร์มกำลังที่ดีแล้ว ฟอร์มการชกที่ดีครับกำลังมั่นใจประเภทมวยสูงยาวอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีหมัดศอกอ่อนรุนแรงเข่าในแข็งแรงครับทีมงานผู้สนับสนุนเนี่ยดีนะมีตัวเงินมาดันสู้ดันเล่นนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินสิงห์มณี ค่ายสุรศักดิ์มนตรีนักชกรุ่นพี่นะประเภทเก่าเกมนะครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน หกเจ็ด ปีนะครับกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยชื่อเสียงมวยเนี่ยดูดีฝ่าครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแลกกล้าสวนอาวุธออกที่หนักที่แรงทุกลูกนะครับแต่ข้อเสียตัวนักมวยเองเนี่ยชกเอามาตรฐานเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับบางไฟก็มาดีนะครับรูปเกมการชกก็ออกมาดีบางไฟก็ชกออกมาไม่ดีนะครับหน้าเสือตัวเงินก็แย่งกันเล่นตรงข้ามนะครับ สรุปการโค้ชวิจารณ์คู่ที่สองรองคู่เอกส่วนตัวยังเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดรูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่านะครับอย่างด้านชาติพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซด์ดูว่าถ้าเกิดทางด้านชาติพยัคฆ์นะต้นๆเนี่ยทนลูกหนักลูกแรงด้านสิงห์มณีได้นะครับโดนหมัดไม่ออกการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งนับไม่พลาดโดนนับและโดนน็อกก่อนครับดูว่าเกมไปปลายทางด้านชาติพยัคฆ์เนี่ย เข่าในจะจับได้แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าจังหวะดันแทงขวางแทงครับอาวุธปลายในจอกได้หนักได้แรงกว่าสภาพร่างกายการยืนและไปปลายเนี่ยดูว่ามั่นคงกว่านะประกอบกับบรรยากาศในเวทีเนี่ยที่ดีฝ่าแน่นะครับจะเอาชนะ สิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับเข้าไปรอชิงชนะเลิศได้นะครับ ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามการสดเนี่ยเป็นคู่เอกนะเป็นการพบร่างทางด้าน ฉลามขาว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์พกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับฉลามขาว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือด้านฉลามขาวตอหมอสีอายุยี่สิบสองปีนับนักชกมาจากจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมทางด้านฉลามขาวนะเป็นมวยถนัดขวานะจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีนะมัดศอกออกรุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีแข็งแรงครับจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำดีศอกประชิดอ่อยดีหัวจิตหัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเทพทักษิณสอสอนศิลป์ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนทางด้านสิงห์โดมทองนกยีนและกระบังศึกพิทักษ์ธรรมนับที่เวทีมวยภูธรที่ภาคใต้นะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์หรือด้านแก่นแก้วพอ พอเยี่ยมแสนนะครับอายุ สิบเก้า ปีนักชกมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์ทางด้านแก่นแก้วนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะตรงมวยมวยฝีมือนับตั้งรับจับทางดีนับเชิงชกฉลาดหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนับอาวุธออกได้หลากหลายคล่องแคล่วนับหมัดศอกออกดีศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมจังหวะดักเตะดักแทงก็ทำได้ดีนะครับหัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะมาพลิก เอาชนะคะแนนทางด้านสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์แก้มือได้นะครับที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามขาว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนักชกรุ่นพี่นะครับกระดูกการผ่านมวยดีนะครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน สามสี่ ปีนะครับประเภทมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงครับซ้อมอยู่ค่ายมวยมาตรฐานนะครับแฟนมวยการเชื่อถือสูงนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินนักชกรุ่นน้องนะครับทางด้านแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายครับประเภทมวยฝีมือตั้งรับจับทางดีเก็บกันบังโต้เก่งครับจังหวะดักเตะดักแทงดีนะครับอาวุธออกได้หลากหลายคล่องแคล่วหมัดศอกอ่อยดีนะครับ แต่ตัวนักมวยเนี่ยข้อเสียเนี่ยทรงการชกเนี่ยติดทรงตั้งรับถอยอยู่ข้างเชือกมากครับทำให้บรรยากาศเนี่ยบีบให้เป็นตัวแพ้ง่ายนะครับแล้วก็ ข้อแล้วก็ส่วนทางด้านเรื่องหน้าเสือตัวเงินนะครับทางด้านค่ายสอบุญมีฤทธิ์เนี่ยไม่มีเป็นรองใครนะครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยนะครับ สรุปการวิจารณ์คู่ที่สามคู่เอกนะครับส่วนตัวมวยคนนี้ถือว่าเป็นการ เจอกันนะครับระหว่างค่ายมวยค่ายใหญ่มีมาตรฐานด้วยกันทั้งคู่นะครับ ส่วนตัวเลือกชอบทางด้านฉลามขาว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับดูว่าเกมการชกของมวยคู่นี้น่าจะออกมาชิงจังหวะแรกอาวุธกันสนุกครับเกมในยกต้นๆเนี่ยน่าจะเบียดกันตลอดเลยครับแต่เกมไปปลายเกมระยะยาวบทเบียดแล้วผมดูว่าทางด้านฉลามขาว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเนี่ย อาวุธไปปลายเนี่ยจะออกได้หนักได้แรงกว่านะครับเข่าในดูว่าทางด้านฉลามขาวเนี่ยดูว่าแข็งแรงกว่านะครับจังหวะดันแทงขวางแทงน่าจะทำได้ดีกว่าการยืนและไปปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าบูสู้ดีฝ่าธาตุมวยหัวจิตใจเนี่ยดูดีฝ่านะครับจะบทเบียดชนะแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่นะคู่ที่สี่การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการผู้ล่างทางด้านมงคลชัยสอบุญมีฤทธิ์พบกับทางด้าน เพชรธกรเกตเตอร์ยิมนะพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับมงคลชัยสอบุญมีฤทธิ์ถึงด้านมงคลชัยเกียรติชัยวัฒน์ครับอายุสิบหกปีนักชกมาจากจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับทางด้านมงคลชัยเนี่ยเป็นมวยถนัดขวานะครับอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีเตะต่อยหนักแรงใช้ได้ครับหมัดศอกก็ดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ หัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสองด้านเชียงเมียงป่วยบางบางคอแหลมนะครับที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง แล้วก็ไฟล่าสุดทำมาแพ้น็อกยกสี่ด้านรถเบนซ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยอากาศดอนเมืองส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับเพชรตะกรเกตเตอร์ยิมหรือชื่อเก่าคือเทพมงคลเกตเตอร์ยิมครับอายุสิบหกปีนักชกจากจังหวัดตากนะครับสูงหนึ่งร้อยสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกตเตอร์ยิมจังหวัดกำแพงเพชรครับทางด้านเพชรตะกรเนี่ยเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องนะบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมนะต่อยมาเตะขาฟันศอกอาวุธออกนี้หนักแรงใช้ได้นะเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านรณชัยสอเต้าเหล็กที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดนะชนะน็อกยกสามด้านมณีเพชรเกียรติอภิวัตรที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกส่วนตัวนะผมเลือกชอบทางด้านมงคลชัยสอบุญมีฤทธิ์นะครับตามโปรแกรมเนี่ยไฟเนี่ยสมาชิกทางด้าน มงคลชัยเนี่ยคิดว่าน่าจะทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับ ผมดูว่าทางด้านมงคลชัยเนี่ยเข่าในไปปลายนะครับจะแข็งแรงกว่านะครับต้นๆเนี่ยทางด้านมงคลชัยเนี่ยต้องระวังก่อนนะครับโดนหมัดโดนศอกเนี่ยถ้าทนได้นะครับโดนเตะขาไม่สะดุ้งโดนหมัดไม่ออกอาการไม่พลาดโดนนับโดนน็อกครับเลือกชอบทางด้านมงคลชัยนะครับเข่าในไปปลายแข็งแรงกว่านะครับแล้วก็ประกอบกับซ้อมอยู่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์หน้าเสือตัวเงินเสียงเชียร์เนี่ยดูดีฝ่านะครับจะบทเบียดชนะเพชรกรเกตเตอร์ยิมไปได้แบบสนุก สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่นะสมาชิกผมก็จะมาทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับคู่หนึ่งการสดนะครับผมเลือกชอบทางด้านสิงห์ชุมพลรถสวยจ้าเจตครับดูให้ปลายเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับการยืนปลายมั่นคงฝ่าจะบทเบียดชนะประเสริฐชัยชอห้าพยัคฆ์ไปได้แบบสนุกคู่ที่สองรองคู่เอกนะครับเลือกชอบด้านนักชกฟอร์มสดด้านชาติพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซค์นะครับดูให้ปลายเข่าในแข็งแรงครับอาวุธหนักแรงกว่านะครับจะชนะสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีไปได้แบบสนุกคู่ที่สามนะครับเลือกชอบด้านฉลามขาวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับดูให้ปลายเข่าในแข็งแรงกว่าอาวุธหนักแรงกว่าในปลายนะครับ ทรงการชกเนี่ยเป็นตัวเปิดเกมด้วยนะครับจะชนะแก่นแก้วสอบบุญมีฤทธิ์ไปได้แบบสนุกคู่ที่สี่เลือกชอบด้านมงคลชัยสอบบุญมีฤทธิ์นะครับดูว่าเข่าในไปปลายแข็งแรงกว่านะครับยืนระยะมั่นคงกว่าไฟเนี่ยมาเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสอบบุญมีฤทธิ์ด้วยนะครับจะชนะเพชรกรเกตเตอร์ยิมไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะประจำวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดประจำศึกมวยศึกจ้าวมวยไทยเนี่ยผมเลือกมาให้สมาชิกหนึ่งคู่นะครับผมเลือกชอบไปที่คู่ที่สองการสดนะครับเลือกชอบทางด้านชาพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซค์นะครับนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดนะครับดูให้ปลายเข่าในแข็งแรงนะครับอาวุธหนักแรงสภาพร่างกายช่วงนี้ดูดีฝ่านะครับบรรยากาศตัวเงินสิ่งแวดล้อมก็ดูดีฝ่าด้วยนะครับ ชอบในด้านชาพยัคฆ์เป็นมวยดาวตัวที่หนึ่งครับ สำหรับสมาชิกท่านใดชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมสมาชิกอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับและสำคัญนะสมาชิกผมทำเพจนะ เฟซบุ๊ก นะครับมวยตู้ เพจนะครับมวยตู้เจ็ดดาวฟันธงมวยเด็ดครับมีมวยรักมวยชอบลงให้ทุกวันนะสมาชิกช่วยเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับผมครับ